อ่ามาสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์มารีวิวส่งงานแล้วนะครับอันนี้เพิ่งคลอดเลยนะครับผม กระแทกข้างบ้าพลังสิบห้านิ้วนะครับตัวนี้ลูกค้าบอกอยากได้จัดเต็มนะครับขอบเหล็กตะแกรงนะครับโฟเมก้านะอันนี้เราจัดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับหูยกเหล็กนะครับผมนี่ลูกค้าบอกว่าสิบห้านิ้วทำได้ไหมเห็นพี่ทำแต่สิบแปดอ่ะเดี๋ยวผมดูงานสิบแปด นี่ครับ งานสิบแปดเราก็มีนะครับสิบแปดก็จะเป็นแบบนี้อันนี้โฟเมก้าแล้วแต่เลือกสีนะครับสีแดงสีดำสีเขียวสีน้ำเงินสีระเบิดได้หมดนะครับอันนี้จะเป็นสิบแปดนิ้วนะฮะแล้วก็ยังมียี่สิบเอ็ดนิ้วอีกนะครับนะครับผมอันนี้เดี๋ยว ไปเจาะลึกสิบห้านิ้วกันก่อนดีกว่านะครับผมลูกค้าถามมาเยอะมากแล้วก็ลูกค้าสั่งเลยครับจัดเลยครับตัวนี้นะครับไม้อัดยี่สิบมิลนะครับผมนี่ครับขอบเหล็ก หูยกเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับนี่ครับตะแกรงปั๊มหนาๆเลยออกแบบมาขนาดหกสิบนะครับ สูงหกสิบกว้างหกสิบลึกหกสิบนะครับสิบห้านิ้วบ้าพลังของเรานะครับผมก็ติดโลโก้ Storm ให้เรียบร้อยนะครับคันด้านหน้าจะสีระเบิดนะด้านหลังจะสีระเบิดนะส่วนโฟเมก้าจะอยู่ข้างข้างๆแล้วก็ด้านบนนะครับผมนี่ เพจโลโก้ก็จะเป็น Storm Sound System Make in Thailand by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมนี่ครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิลเลยนะครับตัวนี้ตู้เปล่านะครับสิบห้านิ้วนะครับไม้อัดยี่สิบมิลแบบนี้งานตัวเต็มแบบนี้นะครับใบละ สามพันห้าร้อย นะครับผม ส่วนเป็นสิบแปดก็ สี่พันห้าร้อย ส่วนเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับก็จะไล่แพงขึ้นไปทีละพันทีละพันเพราะว่า สิบแปดนิ้วก็จะขนาดแบบนี้นะครับแต่กว้างจะเป็นแปดสิบนะครับสูงหกสิบลึกหกสิบนะครับถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วกว้างแปดสิบเหมือนเดิมนะครับสูงจะเป็นเจ็ดสิบสี่ลึกจะเป็นเจ็ดสิบนะครับผมนี่ ก็ สีระเบิดก็เลือกได้สีส้มสีเขียวสีแดงเลือกได้นี่ลูกค้าสั่งสี่ใบนะครับผมนี่ก็ให้ดูนะครับตู้เบสใบละ สามพันห้าร้อย อันนี้ไม่รวมค่าส่งนะครับอันนี้สิบห้านิ้วนะครับบ้าพลังตัวท็อปเลยนะครับใบละ สามพันห้าร้อย ลูกค้าเรียกร้องมาเยอะนะครับเราก็จัดให้ชมนะครับนี่ครับผม สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่หรือใครจะไม่เอาขอบเหล็กก็จะเป็นงานตะแกรงตัวนี้ก็ได้กระแทกข้างเรานะครับ นี่ครับ ใบละ สองพัน บาทนะต้องเป็นแบบนี้ตู้เปล่านะครับแต่นี้จะเป็นไม้อัด สิบห้ามิลเท่านั้นนะแล้วไม่ได้มีขอบเหล็กไม่มีอะไรก็จะถูกลงไปใส่ตะแกรงปั๊มนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงปั๊มเป็นลอนนะครับ เป็นลอนเว้าลงไปนะครับผมแล้วขอบเหล็กด้วยใบละ สามพันห้าร้อย สิบห้านิ้ว สิบแปดนิ้ว สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ห้าพันห้าร้อย เลือกสีได้นะครับ เลือกสีได้เลยแล้วก็เอามาดูดอกกันบ้าง ดอกก็จะมีโครงปั๊มห้าร้อยวัตต์ไว้สามนิ้วนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ ไว้สี่นิ้วจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้จะเป็น โครงหล่อนะครับเป็นสเปคสิบแปดนิ้วเลยนะครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบตัวนี้ดอกละ สองพันห้าร้อย นะครับถ้าลูกค้าแบบมันๆนะฮะตู้เราท็อปแล้วนะครับใส่ดอกท็อปเข้าไปอีกครับดอกละ สองพันห้าร้อย ตู้ สามพันห้าร้อย ก็จบใบละ หกพัน นะครับสำหรับ สิบแปดนิ้วเอ้ยสิบห้านิ้วนะครับจบใบละ หกพัน แต่ถ้าเป็นสิบแปดนิ้วนะครับตู้ สี่พันห้าร้อย ดอก สามพัน จบ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นสิบแปดนิ้วก็คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมนี่แล้วถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วอ่ะยี่สิบเอ็ดนิ้วดอก ห้าพันห้าร้อย อ่ะดอก ห้าพัน ตู้ ห้าพันห้าร้อย ก็จบ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับสำหรับกระแทกข้างนะครับประมาณนี้เลยหรือจะเอาตู้ผี เออเราก็มีนะครับสวยๆสดงดงามอันนี้เดี๋ยวรีวิวจะส่งลูกค้านะอันนี้ลูกค้าก็สั่งเรามาเราก็จัดให้นะพอเราสั่งทีนะตะแกรงเนี่ยต้องสั่งทีสองโหลโหลสองโหลนะครับ เราก็จัดให้ตามนี้เลยเดี๋ยวส่งไปไหนอ่ะเดี๋ยวดูการดามข้างในก่อน อ่านี่ถอดตะแกรงมานะครับนี่มันจะเป็นชั้นอยู่ข้างในนะครับ ดูการดามข้างในนะครับเราดามสองชั้นนะฮะ นี่ครับไม้เราจะดามสองชั้นนะฮะนี่ครับ ดามสองชั้นหนาๆด้านในเราก็ดามสองชั้นนะฮะนี่ นี่ฮะไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ แน่นนุ่มลอยแน่นอนนะครับกระแทกข้างนะครับผมนี่ครับ ปึ้งใครไม่เอาตะแกรงก็ลดไปห้าร้อยนะครับ ตะแกรงนี่แผ่นนึงประมาณห้าร้อยเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับสิบห้านิ้วใบละ สามพันห้าร้อย นะครับผมสิบห้านิ้วใบละ สามพันห้าร้อย เท่านั้นตู้เปล่านะถ้าใส่ดอกโครงปั๊มผมไม่ค่อยแนะนำครับมันจะไม่มันนะ ใส่ดอกโครงปั๊มก็จะตกใบละ สี่พันห้าร้อย แต่ถ้าใส่ดอกโครงหล่อก็จะตกอยู่ หกพัน นะครับผมหรือว่าจะมี ใบละ เจ็ดพัน ก็มีอ่ะใบละ เจ็ดพัน แล้วก็มีดอกโครงปั๊มที่เป็นไว้สี่ก็มีนะครับ ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับก็ตกอยู่คู่ละเท่าไหร่อ่ะ ตู้ เจ็ดพัน ดอก สามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าร้อย ก็มีนะครับสิบห้านิ้วนะครับเอาโครงปั๊มนะแม่เหล็กก็จะใหญ่กว่านี้แต่ไว้สี่นิ้วก็มีนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อยากได้งานสวยๆเนียนๆติดต่อจุ๊บอินเตอร์เพราะว่าเราผลิตเองนะครับจำหน่ายเองภายในร้านนะครับนี่สินค้าเรา เยอะแยะมากมาย นี่ตู้แขวนนะครับเดี๋ยวจะส่งลูกค้า อีกหนึ่งชุดนะครับชุดฮอนกองแหลมนะ คลิปนี้อาจจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับลูกค้าถามกันมาเยอะสำหรับสิบห้านิ้วเราก็ จัดให้ดูนะครับ งามๆหลายๆสีนี่เราเลือกได้เลยนะครับสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับผมแต่ ก็จัดมาอยากได้แบบไหนเราสั่งทำได้หมดหูยกเหล็กขอบเหล็กตะแกรงปั๊ม นะครับตะแกรงตัดนะครับเราจัดได้หมดนะจุ๊บอินเตอร์เราทำได้ทุกสูตรทุกแบบนะครับติดตามไว้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนี่ครับ ลูกค้าถามมาเยอะก็เลยต้องจัดให้ชมนะครับไม่รู้จะอธิบายเลยแล้วครับสีด้านหน้าจะระเบิด สวยสดงดงามแบบนี้นะครับเป็นสีอีฟ็อกซี่นะครับระเบิดแล้วจะแข็งนะเป็นเม็ดแข็งๆสวยๆนะครับแนวนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบสิบห้าบ้าพลังนะครับสูตรนี้ไม่มีผิดหวังนะครับกระแทกข้างนะครับผมก็ประมาณนี้ตู้เปล่าใบละ สามพันห้าร้อย พร้อมดอกก็ใบละ หกพัน นะครับสิบห้าส่วน สิบแปด ยี่สิบเอ็ดก็โทรเข้ามาสอบถามได้ตามราคาที่แจ้งไปเบื้องต้นนะวันนี้ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับผมลาไปก่อนนะครับสำหรับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมครับสวัสดีครับ